กำลังมองหารถ Diesel ไว้ใช้งานนะครับ ใช้งานต่างจังหวัดวันละประมาณ ร้อย โลนะฮะ ขับที่ ร้อยถึงร้อยสามสิบ
มาคนละคัน
ตอนนี้เล็ง ซี เอ็กซ์ ห้า ซี อาร์ วี Everest สองจุดศูนย์
อื ม
Bi-Turbo นะครับมีงบ
ครับ
ห้าหก แสน แต่ใจจริงอยากได้ บี เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสิบแปด ดี แต่กังวลเรื่องค่า maintenance ครับหรือพี่พี่มีรุ่นอื่นแนะนำครับ
อืม
ตรงๆเลย ซี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย ถ้าคุณเอาเป็นเบนซิน สองพัน หรือ สองพันห้าร้อย ผมจะโอเคมาก แต่ Diesel ไม่แนะนำเคสน้ำดันมันก็ยังมีตามมาหลอกหลอนบ้างในบางกรณี แต่บางคนก็วิ่งไกลๆเขาก็ไม่เจอนะ
ครับ
อืม
แต่ถ้าพอบอกว่าใช้งานต่างจังหวัดแล้ววันละประมาณ ร้อย กิโลเมตร ซี เอ็กซ์ ห้า ก็เริ่มแบบ เอ๊ะ หรือว่า
อืม
อืม
ไงดี
อืม
อย่าเลยตัดไปก่อนตัดตัดซีห้าไปก่อน
เออ อย่าเนาะ ซี อาร์ วี Diesel ไม่กล้าแนะนำเพราะว่าเกียร์ แซด เอฟ นั้นลูกละ สามแสน จ้ะ ถ้าเป็นเกียร์แบบยกมาใหม่นะ แต่ถามว่าซ่อม overhaul ได้ไหมได้
อืม
อืม
อ่า Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo
ไอ้ไอ้ นี่ก็มีประเด็น
ไอ้นี่ก็มีประเด็น
อืม
ไอ้นี่ก็มีประเด็น
เครื่องกินน้ำมัน
ถูกคร
อืม
เครื่องบ้างนู่นนี่นั่นอีก
ับ อ่า
อืม
<laughs> ตอนหายใจพร้อมกัน
คันไหนล่ะ
ไปนิสสันเทอร่าไหม
ถ้ามีรถอ่ะน่าใช้นะ
หรือ Isuzu Mu X
อืม
ก็น่าใช้นะน่าใช้กว่าพวกนี้นะ
แต่ว่าปัญหามันอยู่ตรงที่ว่ามันเป็นรถมือสองไง ห้าถึงหกแสนไง
อืม
ใช่
อืม
ยากเลย
ยากจริงๆ
อ่ะถ้าเอาถ้าถ้าสามคันเนี้ยผมว่า ซี อาร์ วี safe สุด
จริง
ก็ยังเป็น
เออ
safe สุดถ้าเป็นตามตามตาม
เพราะอย่างน้อย
choice นะ
เพราะอย่างน้อยเกียร์มันโอเวอร์ได้
อืมอืม
เออเป็น landing choice ที่ดี